ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กองกำลังบุรพาเขาก็ไปรวบตัวเจ๊ลัดนะคะอดีตเมียกำนันลีเพราะว่ามีพฤติกรรมต้องสงสัยส่อว่าจะเป็นไส้ศึกให้กับทางการของกัมพูชาขณะที่กอรมนจับกุมสายลับเขมรได้นะคะในพื้นที่อุบลแล้วก็สุรินทร์หลายรายด้วยกันค่ะ มีรายงานบอกว่ากองกำลังบุรพาเนี่ยใช้กฎอัยการศึกนะคะในการเข้าควบคุมตัวนะคะเจรัตอดีตเมียกำนันลีผู้มีอิทธิพลชาวกัมพูชาในพื้นที่บ้านหนองจานไปสอบสวนหลังจากมีพฤติกรรมส่อไปในทางเป็นไส้ศึกแจ้งข่าวสารฝั่งตรงข้ามพร้อมกับมีการยึดโทรศัพท์มือถือไปตรวจสอบด้วยนะคะทั้งนี้เนี่ยการประกาศมีการประกาศการเคอร์ฟิวนะคะในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพื่อป้องกันสายลับกัมพูชาที่อาจจะมาในรูปแบบของการแทรกซึมหรือว่าแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็มีการแจ้งพิกัดที่ตั้งอาวุธหรือว่าการเคลื่อนไหวของ กองกำลังทหารไทยที่ปฏิบัติการโดยกอรมนเนี่ยมีการแจ้งเตือนประชาชนนะคะถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาภายหลังจากที่หน่วยทหารแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงนะคะในหลายจังหวัดได้มีการตรวจสอบแล้วก็ควบคุมตัวบุคคลต้องสงสัยหลายเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะเป็นห่วงเวลาตั้งแต่ วันที่แปดถึงวันที่เก้าธันวาคมค่ะ ทั้งในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็สุรินทร์เลยซึ่งจากการปฏิบัติในพื้นที่หน่วยทหารเนี่ยก็พบพฤติกรรมที่เข้าข่ายว่าจะเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมผิดปกติคือไปใกล้เขตฐานปฏิบัติการของทหารเขาหรือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะที่ครอบครองโทรศัพท์มือถือจำนวนมากเลยนะคะหรือว่าสิ่งของจากประเทศเพื่อนบ้านโดยไม่สามารถชี้แจงแหล่งที่มาได้บุคคลต่างด้าวที่ไม่สามารถอธิบายเส้นทางการเดินทางหรือวัตถุประสงค์ในการเข้าพื้นที่ได้อย่างชัดเจนทุกกรณีที่ได้ถูกควบคุมตัวเนี่ยเข้ากระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนของด้านความมั่นคงนะคะก็คือมีการควบคุมตัวเข้าสู่กระบวนการนี้เรียบร้อยแล้วเพื่อจะประเมินความเกี่ยวข้องกับการสอดแนมการขนส่งข้อมูลหรือว่ากิจกรรมที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศซึ่งเหตุการณ์ที่ตรวจพบหลายครั้งนะในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยมันสะท้อนถึงแนวโน้มความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะคะในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์แล้วก็มีหน่วยทหารปฏิบัติภารกิจสำคัญด้านความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต่อเรื่องนี้ค่ะ พลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์นะคะเลขาธิการกอรมนได้มีการสั่งการนะคะเร่งด่วนให้หน่วยในพื้นที่เนี่ยเพิ่มระดับการเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจตรานะคะเป้าหมายสำคัญก็คือการป้องกันค่ะไม่ให้บุคคลหรือว่ากลุ่มคนที่มีเจตนาไม่หวังดีเนี่ยเข้ามาก่อกวนหรือว่าสอดแนม ข้อมูลนะคะที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศพร้อมทั้งกำชับให้มีการประสานงานใกล้ชิดระหว่างทหารตำรวจฝ่ายปกครองและผู้นำชุมชนในพื้นที่กอรมนเนี่ยขอเน้นย้ำนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนให้ช่วยกันสังเกตความเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินะคะแล้วก็แจ้งเบาะแสทันทีหากว่าพบนะหนึ่งบุคคลแปลกหน้านะที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยสองการถ่ายภาพหรือว่าการบันทึกข้อมูลในพื้นที่เขตหวงห้ามหรือว่าติดกับฐานทหารสามคือการเดินสำรวจเส้นทางหรือว่าไปซักถามข้อมูลเกี่ยวกับกำลังกำลังพลและตำแหน่งทางยุทธศาสตร์และสี่นะคะยานพาหนะที่มีลักษณะผิดสังเกตหรือว่าไม่คุ้นตาเลยหรือทะเบียนที่มันไม่ตรงกับพื้นที่ก็ขอให้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นสายลับเขมรหรือไม่เนี่ยนะคุณผู้ชมโดยประชาชนสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจหรือว่าผู้นำชุมชนได้โดยทันที ทั้งนี้ค่ะเพื่อให้หน่วยงานนั้นสามารถเข้าตรวจสอบแล้วก็จัดการได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยในพื้นที่โดยกอรมนขอให้ประชาชนมั่นใจว่าทุกหน่วยนั้นยังคงปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มงวดรอบคอบและก็ต่อเนื่องเพื่อรักษาความปลอดภัยของประชาชนและความมั่นคงของประเทศพร้อมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็จะรายงานความคืบหน้าแก่สาธารณชนอย่างสม่ำเสมอ